สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วงวิ่งไหนไปด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
HATYai21 อยู่หาดใหญ่ครับ
เราอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้อ้อมไม่ได้ลงงานวิ่งนานมากเนาะก็วันนี้มากับเอ่องานหาดใหญ่
ใช่
สิบเอ็ด กับระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ก็งานนี้มีแค่ระยะเดียวเนาะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปรับบิบนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูการรับบิบแล้วก็ดูงาน Expo กัน
ครับ
สวัสดีค่ะ รับเชิญระบบวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ด้านในเลยค่ะตรงน้อง
โอเคค่ะ
ฟ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนด้วย ประชาชนเลย
สักครู่ค่ะ เดี๋ยวนะ
แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ
ค่ะ พาสปอร์ตครับ โลหนึ่งครับ โอเคค่ะ ใช้อะไรบ้างครับ
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนครับ ขอบคุณค่ะ โอเค เราก็คือยื่นบัตรนะคะ แล้วก็ได้รับหมายเลขมานะ แล้วก็มายื่นนะคะ สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นคูปองของ โฟร์ เอฟ นะคะสามารถซื้อได้ตรงเอ่อบูธหน้าเวทีเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนติดแบรนด์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
สะดวกด้านไหนคะ
พี่กำลังคิดอยู่ <laughs> พี่ใส่ด้านไหน ใส่ด้านใส่ด้านไหนเลย
โอเค เป็นเสื้อ
ค่ะ
เอส พี แขนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเซ็นตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ของพี่จะเป็นยีบสีเขียวเอ่อสังเกตได้มันจะมีสองอันนะคะ
นี่เขาจะมีเซ็นชื่อนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ
เอ่ออันที่มีชิปเนี่ยให้ติดไว้ด้านหน้าส่วนอันที่ไม่มีชิปเนี่ยให้ติดไว้ด้านหลัง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ในถุงเนี่ยจะมีคูปอง เค เอฟ ซี ด้วยค่ะสามารถใช้ได้เฉพาะสาขาไดอาน่าเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยรวดเร็วนะคะ นี่พี่มินกำลังรับอยู่
แต่สะดวกด้านไหนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปครับผม นี่นะ ก็จะแบ่งเป็นแถวตามโลนะคะ โลหนึ่งโลสองโลสามโลสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตรวจชิปนะคะ เช็คชิป เช็คชิปวางได้เลยไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ รับบิบอย่างรวดเร็วนะ โอเค เรากำลังจะออกไปงาน Expo นะคะ Yes ทุกคนดูงาน Expo ค่ะเดี๋ยวพามาดูเหรียญปีนี้หน่อยนะ โอ้โหโถโหโอเค อันนี้เป็นเหรียญของปีนี้นะทุกคน อันนี้เป็นมุมไก่ตอนนะคะ นี่ปีนี้เราก็จะเอาไก่ตอนกลับบ้านนะ นี่คุ้นคุ้นไหมหนึ่งศูนย์สองนะคะ เราเองนะ นี่ ใจ
ปกติปกติตัวนี้จะขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
นะครับ วันนี้เหลือ สี่ร้อย
ค่ะ
ถ้าซื้อสองขวด แปดร้อย จะได้แถมตัว
ตัวเล็ก
ตัวนี้หนึ่งขวดจะเหลือ แปดร้อย บาท จากราคาเต็มพันหนึ่งร้อย
อ๋อ
อ่าสามสิบบาทเหลือ แปดร้อย บาท แต่ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเอาไปอีกหนึ่งขวด อันนี้คือ เก้าร้อย
อ๋อ
ราคาเต็มพันสาม
ปกติขวดเล็กเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ ปกติขวดนี้ สองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้าแล้วขวดเล็กอะค่ะ
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
แต่เนี้ยเก้าร้อย
อ๋อ โอเคค่ะ
แบบนี้เลยสี่ขวดเลย ก็คือจะเป็นเก้าร้อยแปดร้อยสีส้มๆเห็นไหม
ตัวละกัน โอเคค่ะ งั้นหนูเอาอันนี้แล้วก็ตัวนั้น
จ้ะ
อันนี้จะมีโปรซื้อสองหลอดกลางครับ หลอดละสามสามสิบสองกรัม แถมจะหนึ่งหลอดเล็กครับ หลอดละสิบหกกรัม ปกติถ้าซื้อทั้งหมดเนี่ยร้อยสามสิบสามบาท แต่ในงานจะขายร้อยเดียวครับ
อ๋อ อันนี้กี่กรัมนะหลอดใหญ่
อ่าสามสิบสองกรัมครับ หลอดกลาง จะแถมเป็นหลอดเล็ก หลอดละสิบหกกรัมหนึ่งหลอด
เอาเซตหนึ่ง เราจะซื้อหนึ่งเซตนะคะ
มีมานวดได้นะคะ มีบริการ
ตอนเช้าเหรอ
ใช่ ตั้งแต่ตีสองได้ทั้งก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกาย
เราจะมานวดค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไปครับ อันนี้เป็นขายรองเท้า อันนี้เป็นบูธสปอนเซอร์นะ แล้วก็เป็นขายเสื้อผ้าของ โฟร์ เอฟ เรามีคูปองด้วยนะ ใครที่มางานหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด ก็สามารถมาใช้คูปองที่บูธนี้ได้นะคะของ โฟร์ เอฟ นะ โอเค งาน Expo ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูอีกนิดหน่อยนะทุกคน ตุ๊ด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 อันนี้เป็นขายของที่ระลึกนะคะ เราพาไปดู ดูหน่อยนะคะ นี่จะเป็นปลอกแขนนะคะ หาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีหมวก บี เอส สิบ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อน่ารักน่ารัก เป็นของกลุ่มนะคะทุกคนก็มีคูปองส่วนลดอยู่นะทุกคนวิ่งกบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน หมวก โฟร์ เอฟ นะครับ อ๋อมีเสื้อ มี Adidas นะ
อืม
เราอยากดู แต่มีไม่ค่อยเยอะ โอเค ก็มีรองเท้าฝั่งโน้น น่าจะมีประมาณนี้
ตรงนี้ก็มีมีที่ถ่ายรูปอ่ะ
ใช่ปะ
ป้ายใหญ่
โอเคค่ะ งาน Expo ก็มีประมาณนี้นะคะ ของที่มีนะ เดี๋ยวอ้อมกับพี่มินไปถ่ายรูปกันก่อน ตรงบรูธ
ๆพี่ก็อยากอยากดูเสื้อหน่อย
โอเค
อันนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่นะคะ ของหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด งานครั้งนี้ค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายมากค่ะข้างหลังเป็นน้องตอนค่ะ
เป็นไก่ด้านหลังด้วยนะคะเป็นน้องตอน
มาสคอต
เสื้อได้นะคะ
สองตัวเจ็ดร้อยเลยจ้าคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของงานหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
แน่นไหม
รุ่นนี้คือเอามาลดราคาพิเศษค่ะเหลือร้อยเก้าสิบบาทเหลือเท่านี้แล้ว
มันลังไหมอะคะตรง
ลองไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม
รู้สึกว่า
หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วตัวนี้
รู้สึกไม่ไม่ต้อง
อ๋อโอเคไม่ต้องก็พอ
ตรงนี้ครับ
มันเป็นเอามาแบบ
โอเคอยู่
ไม่ต้องก็พอ
เอามาลดราคาเอามาเคลียร์แรง
มันอาจจะมีเสื้อที่พี่ใส่ทับอยู่ด้วยมันเลย
น่าจะตัวนี้แหละ เพราะตัวนี้ก็เล็กสุดแล้ว
โอเคค่ะ
ฮะโอเคไหม
ตัวนี้เล็กสุดแล้วใช่
ได้ไหม
เอาเป็น สอง เอ็กซ์ เอส แล้วก็เบอร์ L นะคะ
ใช่ครับ
เอาตัวที่พี่ลอง เดี๋ยวหนูพับให้แป๊บนึงนะคะ
เราได้เสื้อกันคนละหนึ่งตัวนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะเรามารับบิบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็งานไม่ใหญ่มากนะคะแต่ว่าก็ใช่เป็นงานที่แบบจัดการค่อนข้างดีเลยนะคะ
อ่า อืมงานเล็ก
รับบิบรวดเร็วมากเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วเราก็เดินดูงานเอ็กโปนิดหน่อยนะคะ
ๆอ่า
ก็ได้ของมานิดหน่อยนะ ก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับงานนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อของนะ ก็สามารถมาซื้อของได้ภายในงานนะคะสำหรับนักวิ่งก็จะมีส่วนลดให้อีกนะคะ แล้วก็มีคูปองต่างๆให้นะ
ใช่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกับวิ่งไหนไปด้วย หาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดในวันพรุ่งนี้นะคะ กับ Race Walk เนาะ
Race Vlog ครับ
ใช่ เพราะว่าครั้งนี้เรามาด้วยกันนะคะ เราก็เลยจะมีสองคลิปเนาะเป็นวิ่งไหนไปด้วยกับหาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย